สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ Biztalk Gadget จะมารีวิวเจ้า vivo X200 นะครับ ตัวนี้ไม่โปรนะครับ ก็ในรีวิวเนี้ยเราจะเน้นไปที่เรื่องของการถ่ายภาพเป็นหลักนะครับ ก็จะมีรูปถ่ายที่ผมเอาไปลองถ่ายมาหลาย ๆ สถานการณ์เนี่ยเอามาให้ชมกันแบบฉ่ำๆเต็ม ๆ เลยนะครับผม ก็เอาจริง ๆ คือไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้มีฟีเจอร์อื่น ๆ หรือว่า เรื่องของสเปคอะไรแบบนี้ไม่สำคัญนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ก็มันก็เปิดตัวมาพักหนึ่งแล้วนะครับ หลาย ๆ คนก็คงจะเห็นรีวิวเรื่องของสเปค เรื่องของ performance เรื่องของ AI อื่น ๆ เนี่ยที่เขาทำให้ดูไปหมดแล้วนะครับ แต่ว่าในส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมก็สนใจในเรื่องของการถ่ายภาพกับมือถือโดยเฉพาะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนที่ผมไปรีวิวมาเนี่ยผมก็ จะเน้นเรื่องของการถ่ายภาพเป็นหลัก ซึ่งก็เจ้าตัวนี้เนี่ยพอเขาร่วมมือกับ ZEISS เนี่ยมันก็เลยมีความน่าสนใจนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยการรีวิวรอบนี้ก็จะเป็นการที่เอาภาพถ่ายมาให้ดูเพื่อที่จะประกอบการตัดสินใจนะครับของคนที่กำลังคิดว่าจะซื้อเจ้า vivo X200 เนี่ยแต่โปรหรือไม่โปรดีเนี่ย เมื่อเห็นภาพถ่ายของตัวที่ไม่โปรแล้วเนี่ยจะได้ตัดสินใจได้ว่าจะไปสุดไหมหรือจะอยู่แค่รุ่นนี้แล้วก็ประหยัดเงินไปอีก 10,000 บาทนะครับผมเอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับเอาละครับก่อนที่เราจะไปดูความสามารถของกล้องนะครับที่ให้ภาพถ่ายออกมานะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนที่มันต่างกันระหว่างรุ่นโปรกับไม่โปรกันสักเล็กน้อยกันดีกว่านะครับผมสำหรับสเปคที่แตกต่างแล้วก็มีผลกับการใช้งานที่ชัดเจนนะครับก็จะมีไม่มากเท่าไหร่ครับก็จะมีเรื่องของหน้าจอเนี่ยที่ตัวเนี้ยเล็กกว่า 0.11 นิ้วนะครับผมแล้วก็แรมเนี่ยตัวนี้ให้มา 12 จิกตัว Pro เนี่ยจะให้มา 16/512 นะครับด้าน Periscope Telephoto เนี่ยจะให้มาแค่ 50 ล้านพิกเซลนะครับตัว Pro เนี่ยเขาให้มา 200 ล้านพิกเซลนะครับวิดีโอกล้องหลังถ่ายได้สูงสุดที่ 4K 60 เฟรมแล้วก็ซูมได้สูงสุดที่ 15x นะครับตัว Pro จะถ่ายได้ 8K แล้วก็ซูมได้ถึง 30x นะครับสำหรับสุดท้ายก็คือตัวนี้เนี่ยไม่รองรับ Wireless Charging ครับจบเรื่องสเปคที่แตกต่างกันไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูภาพถ่ายกันเลยดีกว่าครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันทำได้ดีขนาดไหนนะครับสมควรไหมที่เราจะหยุดอยู่ที่มันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับเรามาเริ่มต้นกันที่การถ่ายภาพวิวทั่วไปกันครับภาพแรกเนี่ยผมตั้งใจถ่ายให้มันกึ่งๆย้อนแสงนะครับก็คือหลบพระอาทิตย์ที่อยู่ทางขวาของภาพมานิดนึงเนี่ยทำให้เห็นว่าด้านขวาบนของภาพเนี่ยมันก็จะมีอาการฟุ้งเล็กๆนะครับแต่หากเรามาดูรายละเอียดโดยรวมเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวกล้องเนี่ยมันจัดการแสงได้ดีมากๆทั้งสีเขียวเข้มของต้นไม้ทางด้านขวาของภาพสีเขียวอ่อนและสีเหลืองตรงมุมซ้ายล่างนะครับสีท้องฟ้า ที่ฟ้าแบบธรรมชาตินะครับแล้วก็สีเขียวของน้ำรูปต่อมาเนี่ยเราจะให้ดูการถ่ายภาพแบบตามแสงก็จะเห็นว่าสีท้องฟ้าเนี่ยมันจัดจ้านกว่าภาพแรกแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับผมเรามาดูกันอีกภาพครับซึ่งรูปนี้ก็เช่นกันผมให้กล้องมาจัดการเรื่องของการโฟกัสแสงเองเลยครับต้องยอมรับเลยว่าพลังของ ZEISS เนี่ยกับการถ่ายภาพในที่แสงปกติเนี่ยมันทำได้ดีมากจริงๆครับผมมาต่อกันที่การถ่ายภาพในช่วงเย็นที่มีแสงออกสีส้มๆกันบ้างนะครับอันนี้เนี่ยผมเทียบให้ดูเลยครับว่าระหว่างเจ้า X200 กับมือถือ flagship อีกรุ่นหนึ่งที่ต้องบอกว่าตอนเปิดตัวราคาสูงกว่าตัวนี้นะครับถ่ายในช่วงเวลาห่างกันประมาณ1นาทีตรงนี้ก็จะเห็นได้เลยครับว่าทางฝั่ง vivo เนี่ยส่วนของตัวตึกเนี่ยก็จะดูสว่างกว่านะครับส่วนการถ่ายทอดสีของท้องฟ้าก็ทำได้ดีกว่าเช่นกันครับผมลองเปรียบเทียบให้ดูอีกภาพครับภาพนี้จะเห็นชัดกว่าครับว่าฝั่ง vivo เนี่ยถ่ายทอดแสงตอนเย็นได้ออกมาสวยงามจริงครับซึ่งทั้ง2ภาพจาก2รุ่นเนี่ยผมถ่ายโดยไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์อะไรเลยนะครับผมเช่นเดียวกันครับหยิบมาถ่ายภาพตอนกลางคืนเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรครับโฟกัสติดตลอดนะครับได้ภาพที่คมชัดลองซูมเข้าไปดูกันชัดๆได้เลยครับคำว่าอาคารไปรษณีย์กลางเนี่ยความคมชัดของมันเนี่ยเหมือนกับเอาไปถ่ายตอนกลางวันเลยครับลองมาดูการถ่ายวิวแบบหน้าชัดหลังเบลอกันบ้างครับคนที่ถ่ายบ่อยๆเนี่ยก็จะพบว่าบางทีเนี่ยเราต้องกดสลับไปใช้โหมด Portrait ครับเพื่อช่วยให้มันเบลอหลังเนี่ยแต่กับเจ้า vivo X200 เนี่ยเราสามารถใช้โหมด Photo ธรรมดาถ่ายได้เลยครับตัวกล้องมันจะเบลอหลังแบบให้เป็นธรรมชาติให้เลยนะครับซึ่งถ้าเราไปใช้โหมด Portrait เนี่ยบางทีเนี่ยมันจะเบลอมากเกินไปจนขาดความเป็นธรรมชาติครับสำหรับการถ่ายแบบคูณ 10 นะครับอันนี้ต้องยอมรับเลยครับว่ามันยังหลงเหลือความคมชัดอยู่มากทีเดียวครับอย่างภาพที่เห็นเนี่ยรายละเอียดของรูปแมวด้านหลังเนี่ยก็ยังครบถ้วนครับภาพต่อมาครับลองมาดูรายละเอียดของนกตัวนี้ใกล้ๆกันครับเราก็จะเห็นว่าลายเส้นของขนเนี่ยมันยังมีความชัดเจนอยู่นะครับผมหรือจะเอาไปถ่ายคูณ 10 ตอนเย็นก็ไม่มีปัญหาครับยังได้ภาพที่ชัดเจนกระโดดมาดูภาพคูณ100กันสักเล็กน้อยนะครับสายติ่งหรือว่าสายซูมคอนเนี่ยเขาก็ใช้กันเป็นปกติก็เลยลองให้เห็นกันชัดๆนิดนึงนะครับความคมชัดก็จะได้ประมาณนี้ครับผมซึ่งผมเนี่ยก็ถ่ายในห้องตัวเองที่แสงไม่ได้มากอะไรนะครับตัวกล้องเนี่ยก็ต้องถือว่ามันยังเก็บรายละเอียดได้ดีขนาดนี้เลยครับผมมาดูการถ่ายภาพบุคคลกันบ้างครับสำหรับมือถือค่ายนี้ต้องบอกว่าจุดขายเขาก็คือการถ่ายภาพ Portrait มาสักระยะหนึ่งแล้วครับทั้งตระกูล X ที่เราถืออยู่เนี่ยหรือว่าเป็นรุ่นน้องอย่างตระกูล V เนี่ยใครที่ชื่นชอบภาพสไตล์แบบผิวเนียนๆสีผิวเนียนๆอะไรแบบนี้ได้แบบภาพใสๆเนี่ยตัวแบบคมๆผมต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันตอบโจทย์ได้แบบ 100% เลยครับผมส่วนงาน bokeh ก็ถือว่ากลมสวยดีครับผมลองดูภาพน้อง Care Bear ที่ผมตั้งใจถ่ายให้เห็นการทำงานของ bokeh แบบชัดๆได้เลยครับแต่ถ้าใครเนี่ยที่ไม่ชอบ bokeh แบบทรงกลมแบบนี้เขาก็ยังมี bokeh ให้เลือกอีก 7 แบบนะครับผมเป็นฟิลเตอร์ที่เขา แถมมาให้นะครับลองมาดูการถ่ายภาพในอาคารกันบ้างครับ ตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะแสงมากหรือแสงน้อยเนี่ยเจ้าตัวนี้ก็ต้องถือว่าให้ภาพออกมาได้คมชัดแล้วก็สีสดนะครับ รวมถึงการเก็บรายละเอียดของภาพเนี่ยก็ทำได้ดีครับ ลองขยายภาพเข้าไปอยู่ใกล้ๆกันครับ ที่ผมถ่ายภาพแกลเลอรี่ต่างๆเนี่ยก็จะเห็นว่าลายเส้นของภาพวาดเนี่ยยังมีความชัดเจนนะครับ ใครที่ชอบเดินชมงานศิลปะแล้วมักจะถ่ายภาพเก็บไว้แบบชื่นชมความสวยความงามเนี่ยเจ้าตัวนี้ก็ต้องบอกว่ามันตอบโจทย์ได้แน่นอนครับผม เช่นเดียวกันครับ การเก็บรายละเอียดของอาหารก็ทำได้ดีครับ สีสันเนี่ยออกมาดูน่าทานมากๆนะครับ ลองดู detail ของรูปกุ้งแม่น้ำที่ผมถ่ายใกล้ๆกันได้เลยครับ เห็นไหมครับว่าตัวนี้เนี่ยมันเก็บตัวสีของเนื้อกุ้งเนี่ยได้เนียนตาดีจริงๆ ไม่เพียงแต่การถ่ายรูปทั่วไปนะครับ แต่กับวัตถุชิ้นเล็กๆ เจ้าตัวนี้ก็ทำได้ดีครับ เรามาดูลูกแก้วที่ผมเปิดไฟเอาไว้ครับ ก็จะเห็นว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเราลองค่อยๆซูมถ่ายเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นว่าตั้งแต่แบบ 1x ไปเรื่อยๆจนถึง 20x เนี่ยรายละเอียดของมันเนี่ยจะยังคมชัดเหมือนเดิมเลยนะครับ หรือถ้าจะให้เทียบกันชัดๆเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเก็บ detail ได้ดีขนาดไหนเนี่ยลองดู 2 ภาพนี้ครับที่ผมถ่ายเทียบกับ flagship อีกรุ่นหนึ่งครับผมมาดูด้านการถ่ายวิดีโอกันบ้างครับ ผมเองก็เคยจับมือถือ vivo มาหลายตัวนะครับ ต้องบอกว่าในครั้งนี้เนี่ยความสามารถการถ่ายวิดีโอของมันเนี่ยดีขึ้นมากจริงๆครับ หากเราเนี่ยถ่ายวิดีโอแบบค่อยๆ pan กล้องไปอย่างช้าๆเนี่ยจะเห็นว่าเฟรมของมันเนี่ยเนียนมากๆ ไม่มีอาการกระตุกให้เห็นเลยแม้แต่น้อยนะครับผม แถมสีสันเนี่ยก็ออกมาสวยงาม รวมถึงการเก็บเสียงเนี่ยก็ทำได้ดีขึ้นกว่าในรุ่นก่อนๆครับผม แต่ถ้าเป็นการเดินถ่ายเนี่ยแน่นอนว่าการที่มันจะมีเฟรมกระตุกบ้างเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะสมาร์ทโฟน flagship ในทุกรุ่นของตลาดเนี่ยก็มีปัญหานี้เหมือนกันครับผม ส่วนการแตะเพื่อโฟกัสก็ทำได้ดีครับ ถือว่าโฟกัสได้ไวมากครับ ไม่ว่าจะแตะด้านหลังด้านหน้าเนี่ยตัวนี้ไม่มีหลุดนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมกับการรีวิวเจ้า vivo X200 ตัวที่ไม่โปรตัวนี้นะครับ กับการที่ผมได้ลองเอาไปถ่ายภาพในหลายสถานการณ์มานะครับ ก็ถ้าถามความเห็นส่วนตัวของผมนะผมก็มองว่าคนที่กำลังตัดสินใจว่าจะตัวนี้ดีหรือจะโปรดีนะครับ ผมก็แนะนำว่าไม่จำเป็นต้องไปจบที่ตัวโปรนะครับ เพราะด้วยราคา 29,990 บาทของตัวนี้เนี่ยมันถูกกว่าตัวท็อปถึง 10,000 บาทเลยนะครับ แถมประสิทธิภาพที่ได้ออกมาจากภาพถ่ายเนี่ยก็แทบจะไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ เก็บส่วนต่างไปลงทุนกับการซื้ออุปกรณ์เสริมอื่นๆ มาช่วยการทำคอนเทนต์ดีกว่าครับ อีกส่วนก็คือสมาร์ทโฟนยุคนี้เนี่ยมันพัฒนาด้านกล้องไปไวมากๆนะครับ ในปี 2025 ที่จะถึงเนี่ยไม่แน่ว่าเราก็จะได้เห็นอะไรใหม่ๆนะครับ หรือว่าความสามารถใหม่ๆของกล้องที่มันดีกว่าเดิมอีก ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณก็อาจจะยังรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งอยู่ดีนะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสายติ่งทั้งหลายเนี่ยที่บอกว่า ฉันยังไงก็จะต้องซูมวิดีโอไปได้ 30 เท่าเท่านั้นเนี่ยเราก็ห้ามไม่ได้ครับ คุณก็คงต้องไปจบที่ตัวโปรแล้วก็เพิ่มเงินไปอีก 10,000 บาทนะครับผม แล้วคุณผู้ชมคิดยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกับเราได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ครับสำหรับวันนี้ผมแสบสงบต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ